กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูสนามนะครับโอ้โหก็กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปนานหลายเดือนนะครับ ก็วันนี้ comeback มาแล้วนะครับ โอเค เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับสำหรับช่องหมูสนาม วันนี้นะฮะวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ช่วงนี้ก็บอลปิดฤดูกาลไปเยอะนะครับ ก็หวานฉ่ำกันไปนะฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็ก็จะมีบอลพวกลีกอ่าลีกรองๆนะครับ นัดตกค้างอยู่นะครับก็มีพวกกระชับมิตรนะครับบอลทีมชาติอะไรประมาณนี้ วันนี้คัดมาสามตัวนะครับ คัดมาสามตัวสามตัวสามคู่เน้นๆอ่ะวันนี้นะครับมีโคเปนเฮเกนกับแลนเดอร์นะครับ คู่แรกที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เป็นไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นเชลบอนกับสลิโกโรเวอร์นะครับ แล้วก็มีกระชับมิตรนะครับสำหรับกระชับมิตรนี่เป็นคู่เน้นๆเลยนะ เป็นโรม่ากับเอซีมิลานนะครับ เจอกันโอ้โหเว้ยนะก็อิตาลีทั้งคู่นะครับ ก็เจอกันนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เราจะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเราจะมาพบกันทุกวันนะครับ ก็ถึงจะไม่มีบอลนะก็พยายามจะหาข้อมูลมาวิเคราะห์ให้ท่านได้ฟังกันเพลินๆแล้วกันนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูอยู่ก็ยังขอบคุณนะครับ ที่ยังติดตามนะครับ ยังเข้ามาดูคลิปกันอยู่ โอเคนะครับ ยังไงก่อนจะไปฟังวิเคราะห์คู่แรกนะครับยังไงขออนุญาตฝากกลุ่มเล็กๆน้อยๆของเราไว้ด้วยนะครับ โอเคยังไงก็ฝากครอบครัวทีเด็ดหมูสนามไว้ด้วยนะครับ กับบอลคัดเน้นๆทุกวันนะครับ ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปสูงต่ำเต็มเวลาครึ่งแรกมีหมดนะครับ สกอร์สูงต่ำก็ผลงานก็มีให้ดูในกลุ่มนะครับ มีเซียนมากหน้าหลายตาเลยนะครับ อยู่ในกลุ่มยังไงใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ ไลน์แอดด้านล่างนะครับ แอดมาเลยนะยังไงเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะครับ ก็คลิกเข้ามาขอเข้ากลุ่มเข้าครอบครัวหมูสนามกันได้นะครับ โอเค ไปดูคู่แรกกันเลยนี่ครับโคเปนเฮเกนนะครับ พบกับแลนเดอร์สนะฮะคู่นี้นะครับโคเปนเฮเกนนะครับ เจ้าบ้านต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ต่อหนึ่งต่อลูกครึ่งนะครับ ก็ผลงานสามนัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับ ก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับ ชนะไปสองนัดนะครับ แล้วก็เสมอไปนัดหนึ่งนะครับ ก็กินสองนะครับ เสียหนึ่งนะครับ ผลงานก็ถือว่าดีนะ ต่อราคาแพงจริงก็ยิงขาดตลอดนะครับ ส่วนสามนัดล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านนะครับ ไปเสมอกับนอตเจนแลนด์มานะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปโดนมิทิแลนด์ตบมา สองหนึ่ง นะครับ ไปชนะฮาอุดมานะครับ สามสอง นะครับ ก็แพ้หมดเลยนะครับ มีแพ้เสมอ ยังไม่ได้ชนะเลยนะครับ แพ้ครึ่ง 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 แพ้หมดเลยนะครับ แพ้หมดเลยนะครับ ส่วนทางทีมเยือนนะฮะ ก็เป็นแลนเดอร์นะครับ ก็ชนะสองนะครับ แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ล่าสุดไปชนะเวเจนมานะครับ เวเจนมา หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปแพ้กับโอเดนเซ่มา สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปตบวีบอกมา หนึ่งศูนย์ คู่นี้ถือว่าราคาเปิดมาแรงนะครับ แต่ คุณภาพทีมนะครับแล้วก็จากราคาแล้วก็สถิติที่เจอกันมา ก็ยังมองไปทางโคเปนเฮเกนอยู่ นะครับราคาแรงจริงนะครับแต่ผมว่าโคเปนเฮเกน ผ่านได้ไม่ยากนะครับผมบอกเลยคู่นี้เชียร์โคเปนเฮเกนครับ มาคู่ต่อไปนะครับเชลบอนกับ สลิโก้โรเวอร์สนะฮะก็ สามนัดล่าสุดเนี่ยเจอกันมาเป็นเชลบอนชนะไปสองนะครับแล้วก็เสมอหนึ่ง นัดนี้นะครับเชลบอนต่อครึ่งครบลูกนะครับราคาอาจจะไหลไปหนึ่งลูกนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็ไปดูราคากันนะฮะ ก็ สามนัดนี้กินสองนัดนะครับกินไปสองนัดแล้วก็แพ้ครึ่ง หนึ่งนัด นะครับไปดูสถิติทางเจ้าบ้านก่อนเชลบอนนะครับสามนัดล่าสุดชนะรวดเลยนะครับกินหมดเลยนะครับกินทุกนัด นะครับนัดนี้ต่อครึ่งครบลูกนะครับไปเจอแชมป์ล็อกมานะครับตบไป สองศูนย์ นะครับกินเต็ม นะครับไปเจอเซนต์แพทริกมา ต่อครึ่งต่อราคาเสมอนะครับสองจบจบ สองหนึ่ง กินเต็มนะครับแล้วก็ ต่อวอเตอร์ฟอร์ดไปครึ่งลูกชนะ หนึ่งศูนย์ กินเต็มกินทุกนัดนะครับสำหรับเชลบอนเจ้าบ้านนะ ส่วนทางทีมเยือน นะครับโรเวอร์สยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับสักนัด นะฮะสามนัดล่าสุดนะนะครับล่าสุดไปเสมอเดลี่ซิตี้มา สองสอง นะครับ ก็ลองอยู่แล้วก็กินอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปโดนโบฮีเมียนตบมานะครับ สามศูนย์ นะครับคาบ้านเลยนะครับแล้วก็ไปเสมอกันเวมานะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ชนะนะ ถือว่าเป็นบอลรองที่ชนะ <laughs> ก็ ผมว่าหนึ่งเม็ดเชลบอนน่าจะมีสกอร์น่าจะมียิงนะครับยังไงติดสูงไว้ก็ดี ติดสูงไว้ก็ดี นะครับยังไงติดสูงไว้ก็ดีก็ ผมยังเลือกเชียร์ทีมต่อเจ้าบ้านนะครับเชลบอนหนึ่งเม็ดมีแน่รอเม็ดสองครับผม มาต่อกันเลยคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะฮะ เป็นกระชับมิตรสโมสรนะครับโอ้โหอิตาลีเจออิตาลีนะครับ นะฮะไอหมาป่าโรม่านะครับเจอกับปีศาจงูดิน <laughs> ปีศาจแดงดำนี่เอซีมิลาน นะครับไปดูสามนัดล่าสุดกันก่อนนี่ครับสามนัดล่าสุดกันก่อนเจอกันมา ก็เป็นฝ่ายทางด้านโรม่านะครับชนะไปถึงสองนัดนะครับ แล้วก็ เอ ซี ชนะมาหนึ่งนัดนะครับเป็นบอลถ้วยนะครับ เป็นบอลถ้วยนะที่ชนะมานะครับในลีก เอ ซี ตกไป สามหนึ่ง นะครับบอลถ้วย เป็นโรม่าที่ได้กำชัยชนะไปนะฮะนัดนี้นะ นัดนี้นะครับราคาเปิดมาเป็นทางอ่า เอซีมิลานต่อมาครึ่งลูกนะครับไปดูสถิติของทาง โรม่ากันก่อนนะครับ โรม่าแข่งสามนัดล่าสุดนะครับแพ้สอง นะฮะแพ้สองชนะหนึ่ง นะครับไปแพ้เอมโปลีมา สองหนึ่ง นะครับ ไปตบเจนัวมา หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปโดนอัตาเลนตาตบมานะฮะ สองหนึ่ง เนี่ย ก็แพ้หมดเลยนะครับ ทั้งไปต่อก็แพ้นะครับ ไปรองก็แพ้นะฮะโรม่าฟอร์มถึงถือว่าค่อนข้างแย่นะครับ ไล่ลงมาเนี่ย โรม่าดูไม่ดีเลยนะฮะฤดูกาลนี้ ส่วนทางเอซีมิลาน นะครับก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งเหมือนกันนะฮะล่าสุดไป เสมอ นัดนี้ผมก็เจ็บใจเลยนะที่เสมอซานตาลีน่ามาเนี่ยสามสามนะครับ แต่ก็ยิงสูงปี๊ดเลยนะครับ ก็ต่อเข้าไป สองจุดห้า ก็ตามระเบียบนะครับ หัวทิ่มไปนะครับ แล้วก็ไปโดนโทริโน่ตบมา สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปหวดกายารี่มา ห้าหนึ่ง ผมว่า ออกเสมอ ยังไงก็ออกเสมอนะฮะนัดนี้ เสมอสูงทุกคนไปสูงได้ เสมอสูงแน่นอนคู่นี้ สองสอง สามสาม มีแน่ นะครับ ราคา น่าจะ สองจุดห้า นะครับสูงนะครับ ก็ ยังไงก็ยังเลือกเชียร์ โรม่านะกันนะครับ แต่ถ้าเล่นจริงๆนะครับ ไปสูงดีกว่านะครับ ชัวร์กว่า นะครับ ยังไงคู่นี้เลือกเชียร์โรม่าแล้วก็ไปสูงครับ โอเคนะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับสามคู่นะครับคืนนี้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คู่แรกนะครับเป็นเชียร์โคเปนเฮเกนนะครับคู่แรกเชียร์โคเปนเฮเกนนะคู่สองเชียร์บอนครับ คู่สามโรม่านะครับติดสูงไว้ได้ก็ดีนะครับสำหรับโรม่าคู่โรม่าผมว่า จะอาจจะออกเสมอสูงนะฮะ แต่ให้เล่นจริงๆผมไปสูงนะคู่โรม่านะครับน่าจะ สองจุดห้า หรือสาม หรือสองควบสามประมาณนี้ นะครับยังไงฝากไว้ด้วยอีกอย่างทุกคน ขอฝากกลุ่มไว้อีกครั้งนะกันนะครับสำหรับทีเด็ดหมูสนามนะครับ ก็มีเซียน ทีมงานหมูสนามนำบอลทุกวันนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับสำหรับใครสนใจจะเข้าไปในครอบครัวในกลุ่มหมูสนามนะครับ ไลน์ แอด ใต้รูป คลิกมาได้เลยนะครับแอดมาได้เลยเดี๋ยวยังไงผมจะ วางลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปแล้วกันนะครับใครสนใจก็ จิ้มลิงก์ทักมาหาทีมงานหมูสนามได้เลย สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วกันนะครับยังไงก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้คืนนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงบวกเป็นแสนเป็นล้านโชคดีมีชัยโชคชัยมีหมูสนามสวัสดีครับ